เป็นประเด็นที่เชื่อว่าหลังจากนี้ถอดรหัสกันเยอะ
กลุ่มสามมิตรส่งสัญญาณแปลกๆ
คุณดนัยเขาจะถอดรหัสกันอีกเยอะเลย แล้วก็ถอดรหัสกันหลายมุมเลย
ใช่ ใช่ เริ่มเขย่าขวดสั้นๆนิดนึงก็แล้วกัน
ค่ะ
จำได้ใช่ไหมครับร่างกฎหมายเลือกตั้ง
ค่ะ
เมื่อมีการแก้รัฐธรรมนูญฉบับปี
ค่ะ
60 กลับไปใช้บัตร2ใบ
ค่ะ
มันก็จะต้องแก้กฎหมายเลือกตั้งให้ล้อตามกันไป
ใช่ กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนะพรป.2 ฉบับค่ะ
แต่คราวนี้จำได้ไหมครับครั้งแรกเลย ร่างกฎหมายเลือกตั้งถูกเสนอเข้าสู่รัฐสภา
ค่ะ
เนื่องจากประกอบรัฐธรรมนูญดังนั้นเวลาพิจารณาต้องพิจารณาสองสภาในเวลาเดียวกัน
ค่ะ สสสวต้องรวมกัน
เรียกมันว่ารัฐสภา
ใช่ค่ะ
จำได้ใช่ไหมครับว่าร่างกฎหมายเลือกตั้งที่นำเสนอรัฐสภาในวาระแรกนั้น
ร่างใครบ้าง
มีสัก 3-4 ร่าง
ใช่ค่ะ
ขี้เกียจจะจำหลักๆเลยร่างหลักๆเลยนะ
ร่างคร ม. ค่ะ ร่างประชาธิปัตย์
จะมีร่างกกต.
ค่ะส่งมาให้ครม.
เสนอผ่านครม.
ก็เป็นร่างของครม.ที่เข้าสภา
นอกจากนั้นก็จะมีรักนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ช่างมันเถอะครับ
ค่ะ
รวมถึงร่างของพรรคแกนนำพรรคร่วมอย่างพลังประชารัฐด้วย
ค่ะ
แต่ทุกร่างที่เสนอกันเข้าไปนั้นนะครับยกเว้นก้าวไกลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ใช่
เขาเสนออย่างนี้ ภายใต้กติกาบัตรเลือกตั้งแตกเป็น2ใบ
ค่ะ
ในการคำนวณสสปฏิริษี
ค่ะ
ให้คำนวณจากบัตรใบที่2ใบที่1บัตรสสเขต
ก็ได้คะแนนเขตไปแล้วไง
ใบที่2บัตรสสปฏิริษี
ค่ะ
ทุกร่างที่เสนอวาระแรกเนี่ยไม่ว่าจะร่างกกต.เสนอผ่านครม.ไม่ว่าจะเป็นร่างของพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพลังประชารัฐ
ค่ะ
เสนอเหมือนกันหมดภายใต้กติกาบัตร2ใบในการคำนวณปฏิริษีให้เอาบัตรใบที่2
ค่ะ ค่ะ มาคำนวณสสบัญชีรายชื่อ พอมันแยกกันชัดไง
ที่
มันมี2ใบแล้วไง
แต่ละพรรคการเมืองได้ทั้งประเทศ มารวมกันและ
ค่ะ เอามาหาร
คำนวณ เทกองเป็น เทรวมเป็นกองเดียวกันแล้วก็หารด้วยเดิม 100
100 ใช่ ตอนแรกหาร100ไง เพราะว่ามันจะได้จำนวนสส เพราะว่าอันปรับใหม่เนี่ยมันเป็น400บวก100ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยมาเมื่อเลือกสสบัญชีรายชื่อแล้วก็เอาคะแนนทั้งหมดมากองแล้วก็หารด้วย100เพื่อที่จะได้สสเขตสสบัญชีรายชื่อ100
เมื่อหารด้วย100ตัวเลขที่ได้จะหยิบฉวยไปใช้ในการคำนวณ
เอาไปหารเอาไปคำนวณ
จำนวนสสปฏิริษีที่แต่ละพรรค
สสบัญชี พึงได้
จะมีได้ครั้งแรกจะมีได้ก่อน
ใช่ค่ะ จะมีได้
ครั้งแรกจะมีได้ก่อนซึ่งถ้าเป็นไปตามสูตรนั้นนะ หมายความว่าคุณจะได้สสปฏิริษีสักหนึ่งคนคุณจะต้องได้เสียงบัตรใบที่2อย่างน้อยๆนะ
ค่ะ
300,000 กว่าเสียง
ถึงจะได้1สสบัญชีรายชื่อ
ปัจจุบันเนี่ย เมื่อปี62เนี่ย 30,000 ก็ได้เป็นสสแล้ว
30,000 30,000 30,000 ก็มี 31,000
แต่กติกาหารด้วย100เนี่ย มันต้องใช้ 300,000 เสียงเป็นอย่างน้อยจึงจะได้1ปฏิริษี
ค่ะ
ก็โวยวายกันพอสมควรอันนั้นก็ว่ากันไป ก็รับหลักการไปตามนั้น
ผ่านมา
ในชั้นกรรมาธิการ ก็
นี่แหละ
เสียงข้างมากในกรรมาธิการก็ผ่านไปตามนั้นก็คือหารร้อย
หารร้อยไงเพราะตกลงกันที่จบกันที่หารร้อยมาแล้วไงวาระหนึ่งไง
พอเข้าสู่วาระ2-3ฟ้าผ่า
มันมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไงช่วงนั้น
ปรากฏว่าพรรคร่วมรัฐบาล เปลี่ยนจุดยืนเปลี่ยนหลักการของตัวเอง
ไม่เอาละ ไม่เอาละ
ไปแท็กทีมกับสว เขายังไงก็ได้ขอให้ส่งสัญญาณมาเถอะ
ค่ะ สัญญาณขอให้ชัด
เมื่อพรรคร่วม เขาเปลี่ยนหลักการสวก็
ไม่
ล้อตามเลย
พร้อมเปลี่ยนด้วย
ดังนั้นวาระ2-3สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
พลิกกลับค่ะ
พรรคร่วมรัฐบาลแท็กทีมกับสว
ค่ะ
เปลี่ยนหลักการของร่างกฎหมายเลือกตั้ง
ค่ะ
ในส่วนของปฏิริษี
ค่ะ
ให้หารด้วย500
จากเดิมหาร100ไม่เอาละพลิกกลับมุมเลยมาเป็นหาร500แทน คิดดูสิเปลี่ยนได้ด้วย
ขณะเดียวกันที่ชัดเจนก็คือมีการฟื้นระบบสสพึงจะมี
ค่ะ
แต่ละพรรคการเมืองพึงจะมีสสได้กี่คนแน่
นี่แหละนี่แหละจะมีผลพักใหญ่
แสบมากย้อนยุคกลับไปเมื่อปี 62 เรื่องของเรื่องก็คือ เอาบัตรใบที่2มากองรวมกันแล้วก็หารด้วย500
ใช่ค่ะหารด้วย500แล้วก็เอาสสพึงมีมาใช้ด้วยเพื่อกำหนดสัดส่วน
หารด้วย500 แล้วก็ย้อนกลับไปคำนวณสสพึงมีของแต่ละพรรคสมมติว่าพึงมี
ว่าได้เท่าไหร่ ค่ะพึงมี 100
100 ถ้าคุณได้สสเขต
ค่ะ102 คนนะ50
50 อ่ะ102คนก็ได้
คุณก็จะไม่ได้สสบัญชีรายชื่อแล้วเพราะคุณได้สสพึงมี100แต่คุณได้สสเขตเกินไปแล้ว
โอเคแต่ถ้าคุณได้สสเขต80 พึงมี 100คุณก็ได้ปฏิริษี 20โอ้โห
คุณก็ได้ 20 ใช่
หมอระวีมาชมาดลพูดหน้าตาเฉยเลยไม่มีหลักการอะไรหรอกพูดกันตรงๆเปลี่ยนหลักการตัวเองเพื่อที่จะล็อกไม่ให้บางพรรคการเมืองแลนด์สไลด์
เพื่อไทย
พูดตรงๆพูดแบบทื่อๆดื้อๆเลย
เพื่อไทย ก็ชัดเจนดีไงไม่ต้อง
พูดแบบ ไม่อายเลยมันไม่ใช่เรื่องหลักการ
<laughs> ซับซ้อน
แต่คราวนี้โอเคมันผ่านวาระ3ขั้นตอนหลังจากนี้นะมันก็จะต้องส่งไปที่บางองค์กรอิสระ
ค่ะ
เพื่อไปขอความเห็นอะไรบางประการ ก็คาดกันว่า น่าจะส่งไปที่คณะกรรมการกกต.
กกต.
กกต.จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
หรือเห็นต่างหรือจะเห็นแย้งส่งข้อมูลอะไรมา
ก็แล้วแต่ ก็บอกกลับมาที่สภาบอกกลับมาที่รัฐสภา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าถ้าเห็นด้วยจบ
จบ
ถ้าเกิดกกต.เห็นแย้ง
สภาว่าไง
สภาว่าไงถ้าสภายังยืนยันมันก็จบได้เช่นกันแต่คงมีคนหยิบฉวยไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ
เห็นไม่ตรงกับกกต. ค่ะ ศาลรัฐธรรมนูญใช่แน่นอนต้องมีอยู่แล้วเพราะเขาไม่เห็นด้วย
นี่คือกระบวนการแต่คราวนี้ประเด็นที่บอกว่ามันส่งสัญญาณแปลกๆนะมันมาจากตรงนี้เมื่อวานที่รัฐสภา
ค่ะ
อยู่ๆสมศักดิ์เทพสุทิน
ประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐนะ
นั่นไม่สำคัญเท่ากับว่าเป็นแกนนำคนสำคัญยิ่ง ของกลุ่มสามมิตร
อืม
ในทางการเมืองตำแหน่งก็คือตำแหน่ง
ค่ะ
ขั้วสำคัญกว่า ถูกไหมฮะขั้วสำคัญกว่า
ใช่ค่ะ อืม
ในฐานะที่เป็นแกนนำสำคัญยิ่งของกลุ่มสามมิตร
อืม
และขณะเดียวกันในทางสังคม ก็เป็นประธานยุทธศาสตร์พลังประชารัฐด้วย
ใช่ค่ะออกมาเปิดประเด็นเลยเรื่องไอ้หาร100จะกลับ comeback อีกครั้ง อืม
แกบอกอย่างนี้แกบอกว่าแกกังวล
ค่ะ อืม
สูตรปาร์ตี้ลิสต์ที่หารด้วย 500แกใช้คำว่าไอ้หารด้วย500น่าจะอยู่ไม่ได้
เออ ค่ะ
น่าจะมีปัญหาตามมาทีหลังเพราะย้อนแย้งกัน
อืม ค่ะ
ผมได้พูดคุยกับสมาชิกประชาธิปัตย์บางคน
ก้าวไกล
สมาชิกก้าวไกลบางคนแต่ละคนก็เริ่มเห็นคล้อยตามกับที่ผมคิด
ก็คือกลับมาหาร100เอาพูดง่ายๆใช่ไหมอืม ค่ะแปลว่าอะไรเนี่ย
ทีนี้นักข่าวก็ถามว่า
อืม
อะไรที่ทำให้คุณสมศักดิ์รู้สึกกังวลไอ้เรื่องสูตรหารร้อยไอ้สูตรหารด้วย500 คุณสมศักดิ์ก็บอกว่า
อืม เอาสรุปง่ายๆก็คือถ้าได้สสเขต
สรุปว่า เขายกตัวอย่างภูมิใจไทยเลย
เขายกตัวอย่างภูมิใจไทย
ยกตัวอย่างว่า
อาจจะได้สส50เขตแต่บัญชีรายชื่ออาจจะได้5ล้านเท่ากับสสบัญชีรายชื่อแต่จะไม่ได้สสบัญชีรายชื่อเลยเพราะถ้าเขาได้สส60คนเพราะเอาสสพึงมีมาคำนวณไง
ยังไงอีกทีสิ
ก็คือบอกนี้สมมติพรรคภูมิใจไทยนะอาจจะได้สส50เขตแต่บัญชีรายชื่อได้มา5ล้านเท่ากับสสบัญชีรายชื่ออาจจะไม่ได้เลยถ้าสมมติว่าเขาได้สสเขตมา60เขาได้มาเกินแล้วไง นี่แหละ นี่แหละ เขาบอกว่าถ้าปรากฏการณ์มันเป็นแบบนี้ทั้งภูมิใจไทยเองก็คงจะไม่พอใจกับผลที่ได้การเลือกตั้งถ้าจะใช้สูตรแบบนี้เช่นเดียวกับพลังประชารัฐนั่นแปลว่าพลังประชารัฐเขาก็ไม่เห็นด้วยกับสูตรนี้แล้วหรอ
มันมีประโยคหนึ่งที่น่าสนใจคุณสมศักดิ์แกบอกว่า สามารถที่จะกลับมาใช้สูตรหารด้วยร้อย
เพราะเรื่องยังไปไม่ไกล
เพราะเรื่องยังไปไม่ไกล
หรือยกเลิกทั้งหมดได้
ในยกเลิกทั้งหมดผมก็พยายามที่จะแกะรอยพยายามที่จะตามคุณสมศักดิ์ให้ทันนะ
ใช่โดยอาศัยเสียงในสภา สามารถทำได้แต่เรื่องนี้ต้องไปถามพรรคภูมิใจไทยดู แสดงว่าสูตร500มาจากภูมิใจไทยเหรอ
เอากันเข้าไปสรุปตอนเสนอร่างกฎหมายเข้ารัฐสภาก็เสนอสูตรหารร้อย
หารร้อยก็ผ่านกันเรียบร้อยดีนี่
วาระ 2-3 รัฐสภา
กลับเป็น 500
พรรคร่วมรัฐบาลแท็กทีมสวพลิกเปลี่ยนหลักการเฉยเลยกลับมาหารด้วย500
ใช่พออยู่ในขั้นตอนกระบวนการปุ๊บ
ในขั้นตอนที่กำลังจะส่งไปที่กกต.เพื่อขอความเห็น ปรากฏว่า
อยากจะได้100 ละ
แกนนำกลุ่มสามมิตรคุณสมศักดิ์ออกมาส่งสัญญาณเฮ้ยหาร500น่าจะมีปัญหา
ใช่มันจะทำให้สสเขตไม่ได้นะไอ้สสบัญชีรายชื่อไม่ได้
เอ๊ะอะไรกันวะเนี่ย ส่งสัญญาณอะไร นักข่าวจึงไปถาม
นักกฎหมาย
นั กฎหมายไปถามอาจารย์วิษณุเครืองาม
อาจารย์อธิบายขั้นตอนกระบวนการเลย
ถามว่าคุณสมศักดิ์ จะย้อนกลับไปใช้สูตรหารด้วย100อาจารย์ว่าไง
ค่ะ
ทำได้ไหมอาจารย์บอกว่า
อาจารย์บอกเลยนะคะว่าทำได้เพราะว่าเรื่อง
มันเริ่มจากอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
จะกลับมาใช้สูตรเดิมที่เสนอครั้งแรกนั้นจะกลับมาได้อย่างไรผมก็ยังนึกไม่ค่อยออกนะ แต่คราวนี้นักข่าวก็ถามนำว่า
ถ้าส่งเรื่อง
ในจังหวะที่ส่งไปที่กกต.
ค่ะ
กกต.สามารถที่จะ
ยืนยันให้ใช้หาร100ได้ไหม
แย้ง ยืนยันจะให้ใช้สูตรหารร้อยก็ได้ใช่ไหม อาจารย์วิษณุก็บอกว่ากกต.สามารถที่จะทวงได้ทุกมาตราที่ผ่านวาระ3จากรัฐสภา
แต่
จะเสนอให้กลับไปใช้สูตรหารด้วย
100ก็ได้
100ก็ได้แต่ก็อยู่ที่รัฐสภาใช่ไหม
ใช่เพราะเรื่องส่งมาแล้วอยู่ที่รัฐสภาว่าจะอย่างไรถ้ารัฐสภาจะแก้ตามกกต.แต่ถ้าไม่แก้ก็ยืนกลับไปก็จบเท่านั้นแต่ถ้าจะมีคนไม่จบก็ไม่มีอะไรก็ต้องส่งเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญสุดท้ายไงถ้าเห็นไม่ตรงกัน
คิดเล่นๆนะ คิดเล่นๆนะ
คิดเล่นๆว่า
คิดเล่นๆนะ
คิดเล่นๆว่า
พลังประชารัฐนำทีมพรรคร่วมรัฐบาล แตะมือสว โหวตวาระ 2-3 หักหลักการวาระแรก เปลี่ยนหลักการร่างกฎหมายเลือกตั้ง จากหารด้วย100ให้ใช้สูตรหารด้วย500
ค่ะ
ทีนี้ เรียบร้อยละจากวาระ 3รัฐสภา
ผ่าน
พอไปที่กกต.ไปรีโมทให้มีการ
เปลี่ยน
แย้งกลับมา ขอให้กลับไปใช้สูตรหารด้วย
100
100เพื่อเป็นจังหวะที่ทางมนุษย์การเมืองทั้งหลาย ใช้เป็นจังหวะในการเฮโลสารพากกต.แย้งมาเห็นด้วยกับที่แย้งเห็นด้วยกับที่ขอให้กลับไปใช้100อย่างนั้นเหรอ
ค่ะ
เพื่ออะไร เพื่ออะไรผมงง
เพื่ออะไรล่ะ เขาก็ต้องมองข้ามช็อตไปสิว่าเพื่ออะไร
จะล้มโต๊ะอ่ะ
นั่นแหละเรื่องใหญ่หลายคนคิดไปไกลนะคุณดนัยว่าเอ๊ะอันนี้หรือจะเป็นเกมล้มโต๊ะหรือเปล่าล้มโต๊ะแปลว่าอะไรแปลว่าต้องกลับมานับหนึ่งใหม่ใช่ไหม
จะ reset อ่ะจะ reset จะ reset
อันนี้ก็คือลบลบลบทิ้งไปแล้วกลับมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ของการร่างรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
ฟังดูแล้วนะมีความรู้สึกว่าทำให้มันยุ่งเข้าไว้ คำถามก็คือใครได้ประโยชน์จากสถานการณ์ที่ทำให้มันยุ่งเข้าไว้
ใครได้อ่ะ
คิดดูเอง
คุณผู้ชมคิดได้ใช่ไหมใครได้ประโยชน์
ไปกันที่อนุทินชาญวีรกูล
ค่ะ
นักข่าวไปถามคุณอนุทินไอ้เรื่องนี้นี่แหละ
ค่ะ
ไอ้เรื่องนี้นี่แหละไปถามว่า
คุณสมศักดิ์อ่ะ
คุณสมศักดิ์บอกว่าไอ้สูตรหาร500อาจจะไปต่อไม่ได้นะ
มันจะมีปัญหา
มีปัญหาตามมาแน่นอนนะ
พรรคภูมิใจไทยว่าไง
ผมจะแทว่าไง
ไปฟังเสียงไหม
ครับ
เชิญฟังเสียงคุณอนุทินค่ะ
ภูมิใจไทยบอกแล้วไงเรา ได้หมดอ่ะ มันเพราะว่า มันไม่ได้ทำความ เดือดร้อน หรือเปลี่ยนแปลงอะไรในลักษณะโครงสร้างของพรรคก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ หารเท่าไหร่ก็บอกมาเพราะว่าเนี่ย พี่น้องสสผมผู้สมัครผมก็ จะหาร100หาร500เขาก็ ต้องทำงานเต็มที่ให้ชาวบ้านเพื่อ ให้ชาวบ้านเลือกเขากลับมาเป็นผู้แทน ให้ได้อยู่แล้วนะครับ
แต่ว่า
มันอยู่ที่ความตั้งใจความใส่ใจความขยันขันแข็งของผู้สมัคร ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยนะ นั้นหารเท่าไหร่ก็หารไปเถอะ
ตรงนี้เหมือนว่าภูมิใจไทยก็จะได้เปรียบ
นี่ผมไปหารเล่นๆนะ ผมไม่ได้เป็นสสเอานะ เพราะว่ามันจะไม่เหลือปาร์ตี้ลิสต์ให้ผมเลย
ท่านรองคะ
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมถือว่าข้อสำคัญคือผู้แทนที่ ได้รับการ เลือกตั้ง โดยตรงมาจากพื้นที่ เขาจะได้สามารถทำงานให้กับพื้นที่ได้ ส่วนปาร์ตี้ลิสต์เราก็ต้อง พยายาม แต่ว่าดูด้วยวิธีหาและยาก
อ้าว
สรุปนะสรุปอีกที แรกๆเลย คุณอนุทินก็รักษารูปมวยได้อย่างสวยงามมาก
เอาอะไรก็ได้
สูตรไหนก็ได้
ได้หมด
บอกมาก็แล้วกัน
ได้หมดได้หมด
ภูมิใจไทยปรับตัวตาม โอเค
แต่ตอนท้ายพอนักข่าวจี้ถาม
แต่เมื่อจี้หนักๆเข้าไป ปรากฏว่าคุณอนุทินก็บอกว่าถ้าใช้สูตรหาร500แล้วก็รื้อฟื้นระบบสสพึงมี
ไปคำนวณเล่นๆละ
เผลอๆคำนวณไปคำนวณมาภูมิใจไทยอาจจะไม่ได้ปฏิริษีเลย
คุณอนุทินจะไม่ได้เป็นสสอ่ะ
ถ้าผมเป็นผู้สมัครปฏิริษีอันดับหนึ่งเผลอๆผมก็จะไม่ได้เป็นสสด้วย
งั้นสงสัยต้องมาหา100แล้วล่ะถ้าฟังแบบเนี้ย ดูทรงดูทรงดูทรง
ก็งงๆเหมือนกันนะ
ดูทรงดูทรงจะได้กลับมา100หรือไม่ก็จะล้มดิวหรือเปล่าไม่รู้นะนี่คิดไกลไปสักนิดนึงบางคนก็คิดไกลขนาดนั้นนะคุณดนัยไม่รู้จะคิดเยอะไปไหมหรือเปล่า
มันงงๆเหมือนกันนะเหมือนจะรีเซ็ตอะไรอ่ะ
ทำไมต้องรีเซ็ตอ่ะ
มันไปไกลแล้วนะ
ใช่
ก็ตัวเองเสนอสูตรหารร้อย
กลับไปกลับมาเองอ่ะ
ตัวเองก็รวมเสียงรับหลักการวาระแรกก็ รับหลักการวาระแรกภายใต้สูตรหารร้อย แต่ในวาระ23ตัวเองเปลี่ยนหลักการตัวเอง แล้วไป tag team กับสว
แล้วนี่จะเปลี่ยนอีก
แล้วหักกลับไปใช้สูตรหาร 500จบวาระ3จากรัฐสภาจะไปกันที่กกต.เอ้า
นี่จะเปลี่ยนอีกเหรอ ยังไม่ส่งเรื่องกลับมาเลย
ออกมาบอกว่า
จะเปลี่ยนอีก
เฮ้ยหาร 500จะมีปัญหาเอ้า
มีปัญหา
เฮ้ย ผมว่าแปลกๆนะ
ใครถอดรหัสได้คะช่วยถอดรหัสนี้เกมนี้เขาจะเดินอะไรเขามองอะไรไว้
แปลกๆนะ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องกฎหมายเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกมการเมือง
ค่ะ
กฎหมายผมเป็น นักเรียนกฎหมายบางครั้งผมก็อายที่ครั้งหนึ่งเคยเรียนกฎหมาย <laughs> เพราะในความเป็นจริงกฎหมายมีเอาไว้อธิบายให้มันดูหล่อๆสวยๆ
เออ
ให้มันดูเท่ๆ
คืออธิบายให้ตรงกับ
เป็นข้ออ้างเป็นคำอธิบาย
ใจที่เราต้องการ
จริงๆแล้วมันถูกกดปุ่มจากประเด็นทางรัฐศาสตร์มันถูกกดปุ่มจากความต้องการ หรือเกมทางการเมืองจะเดินเกมอย่างไรกฎหมายหยิบฉวยมาใช้ในการอธิบายความ อธิบายได้หมดแหละ
เออ อยากจะได้แบบไหนบอก
เฮ้ยปวดหัว